สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องปลายวิเชียนะครับ วันนี้ผมจะไปปักเบ็ดกับเซียนปิ้นนะครับตอนนี้ผมก็ไปรับเซียนปิ้นมาเอาผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเซียนปิ้นก็มีเบ็ดด้วยกันทั้งหมด6คันแล้วก็มีเหยื่อก็คือเป็นเขียดนะครับเขาไปจับมาเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเราไปลุยปักเบ็ดกันเลยนะครับแต่เราไปดูวิธีการทำของเซียนปิ้นก่อนนะครับไปกันเลย เซียนปิ้นก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะมี เบ็ดเขาเรียกเบ็ดอะไรเบ็ดทง
เบ็ดทงแล้วก็ มีเขียด
เขียดนะครับเขาไปจับกับพ่อเขามานะครับเมื่อคืนนี้ มีหมายที่เราจะไปปักเรียบร้อยแล้วใช่ไหมวิธีการทำไงบอกแบบเบื้องต้นก่อน
เอา เลือกเบ็ดมาสักคันหนึ่งแล้วก็เอา ดวงเบ็ดออกจาก ที่เกี่ยวไว้จับเขียดมาตัวหนึ่งเกี่ยวตรงปาก
เพื่อที่จะล่อปลานี่เน้นเป็นปลาเลย
ไปช่อนใหญ่
เอาไอ้ช่อนเลยเหรอ
ใช่เคยได้มาแล้วตัว ประมาณโลครึ่ง
นี่โลครึ่งด้วย ไปลุยกันเลย
Let's go
ไปกับรถคู่ใจของเรา ผมก่อไฟไว้แล้วนะครับเพื่อที่จะรอปลาของเซียนปิ้นนะครับ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าปักตอนนี้ได้ตอนไหนเนี่ย
ตอน ถ้าตอนนี้ประมาณ10 โมงประมาณก็ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง ไปเอาไปปักที่ไหน
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมายแรกของเรานะครับก็คือเป็นหมายที่อยู่ข้างทุ่งนานะเดี๋ยวเราจะมาใส่เหยื่อแล้วเราก็จะเอาไปปักกันนะครับแต่ผมจะไม่ให้ดูตอนใส่เหยื่อนะครับมันเป็นการทรมานสัตว์ไปนะครับเดี๋ยวเราดูตอนที่เราปักกันเลยดีกว่า Let's go เซียนปิงก็ใส่เหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปปักตรงไหน ปัก เขาปักบ้าๆบอๆเขาก็ได้ยินนะผมก็งงเขาเหมือนกัน เขามันระดับนักล่าของแท้ วิธีการปักเหยื่อนี้ปักไงแบบปักแบบไม่ต้องให้เหยื่อจมใช่ไหมให้มันลอยให้ปลาเห็นอย่างนี้ไหม
ให้มันแบบ จมแค่ขาพอ
เขามีเทคนิคนะมีเทคนิค นี่มีดีดน้ำเรียกปลาด้วย ไป หมายต่อไป หมายที่สอง ปักเลย
จะบอกว่าตรงนี้เคยปักไปแล้วมันดึง สายขาดเลย
มันตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใหญ่มากเลย
หมายที่สามนะครับ หมายที่สี่ปักเลย หมายที่ห้า ปักเลย หมายที่หก ครับตอนนี้ผมก็ปักครบทุก ที่แล้วนะครับเบ็ด6คัน อีก3ชั่วโมงผ่านไปเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ
A few moments later.
นี่ครับผมก็นอนได้ตื่นหนึ่งแล้วตอนนี้ก็3ชั่วโมงผ่านไปใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราไปยามกันที่หมายแรกกันก่อนเลยไป let's go หมายแรกอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันดึงมันดึง
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยมันดึงมันดึง
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
ค่อยๆนะค่อยๆนะอุ้ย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  ปิ้นแม่งหมานว่ะ เออ ของแท้ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ
เฮ้
อันนี้คือไซส์
ย
เออแม่งหมานจัด ของแท้ เราไปดูอันต่อไปเลยไหม ตอนนี้ผมก็รอมาจนถึง6โมงแล้วนะครับเซียนปิ้นก็งอแงกลับบ้านไปแล้วตอนนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับก็ขี้เกียจถ่ายแล้วแหละก็เลย <laughs> มีแค่นี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับจะได้ตัวใหญ่2โล3โลเหมือนเซียนปิ้นโม้หรือเปล่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน